จะตกใจเลย
กัปตันได้เหรอ
ได้
โอ้ซอสเด็ดเลย ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงโน้นกัน
เดี๋ยวไปไปผมผมอัพนี่ก่อนเดี๋ยวใจเย็น
ผมเวลาโชว์จะไปไหนผมชอบถอดกุญแจฮะ
อ๋อ
เพราะว่ามัน
มันจะไปเอง
ใช่มันชอบหาย
ชอบให้ใครมานั่งรถผมครับ
คือคือไม่หรอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปจ้างคนเขียนช่วย
ไปดู
ไม่หมดหรอกเรา
นะครับว่าที่ห้องครัวกลาง
อะไรเนาะ
เหมือนจะมีอะไรบางอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปนะท่านผู้ชมทุกท่านเฮ้ยจะเดินพร้อมกันได้เหรอสะพานนี้
ต้องเสียงครับผม
เกิดอะไรขึ้นนะท่านผู้ชมทุกท่าน
เบาเบาเบานุถอดรูป
โอ้ไม่หันไปดีกว่า
บองปลาโอนกุ๊กเนี่ย
บางโปงคุกคุกเคลียร์
ได้วันนี้นะช็อตนี้การเห็นเขาพูด
ล่าสุดนะเราก็บุกครัวนะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอผู้ชายเข้าครัวนะพี่น้อง
เรามากันสี่คน
นะ
คนแรกพี่นายคนสองพี่
อือหือ
คนสี่โกโกวา
ครับผม
ผู้ชายเข้าครัวคนนี้คือใครโอ้คุ้นคุ้นเหมือนเขาเป็นผู้รับเหมาอยู่ต่างประเทศ
ปลาอ้วนมากเลยน่าเลี้ยงเนาะ
ครับก็เอาจากบ่อลงมาเมื่อกี้นะครับ
โอ้สดๆเลย
คุณมาทีหลังคุณเข้าไปปุ๊บ
มาจากบ่อลุงนะครับผม
แหมพอเข้ามาสี่คนปิดช่องได้เลยนะ
วันนี้พี่
ได้ยินเสียงน้ำไหล
เสนอเมนูอะไรครับ
ครับปลาเผาครับผม
ปลาเผา
ปลาเผา น้ำจิ้มสูตรอ่าบ่าวนุครับ
โอ้ถ้าเรื่องน้ำจิ้มเนี่ยไว้ใจบ่าวนุได้
อ่า
ผมก็เคยชิมมาหลายรอบ
พี่อ่าพี่จิโก เราต้องแจ้งข่าวก่อนนะว่าเครื่องปั่นไฟเราไม่มี
ก็นั่นแหละผมก็ว่าอยู่น้ำมันจะหมดแล้ว
มันเหลืออยู่เท่านี้แล้ว
หรือว่าการทำปลานวดใช้เครื่องปั่นไฟด้วยไม่ใช่
ปั่นน้ำมาล้าง
เอ๊หรือว่าเราจะไปวิ่งไปซื้อเครื่องอินเวอร์เตอร์มาก่อนสักตัวไหมสักสามพันวัตต์มาเสียบเครื่องปั่นไฟ
ก็เอาเสียบเครื่องกัปตันก็ได้ไหนอันในรถนะ
ต้องซื้อตัวใหญ่มา
สตาร์ทรถได้ไหมฮะ
ไม่ได้มันตัวเล็ก
เอาน้อย
ตัวใหญ่สามพันวัตต์
เอ้ยบอสปลาน้อย
อินเวอร์เตอร์มาปั่นน้ำก่อน
ปลาทาน
เป็นคนดัง
อ้าวยายสมอนจะเป่าทาน
ถูกๆมันก็พันกว่า
ปลาเผาให้ลุงกินแล้วนะผม
มาใช้ชั่วคราวก่อน
จากพี่โจเผาเด้อคราวนี้ดังให้ละ
เพราะเขาเป็นคนดังแล้ว
กลายเป็นคนดังเสียแล้ว
นี่เอาให้
ซอสเด็ด
ให้เองนายเผา
อืม
อยู่แกงให้เองนายเผาผมก็ให้ข้าว
สั่งอะไรมาหนุน
เฮ้ย
โจเมื่อเช้าเห็นถือใบอะไรสีเทาๆขอยืมหน่อยแน่
เอาไงดี
พี่นาทีมา
บอสมาแล้ว
ใช่รถขนทราย
รถไฟฟ้าคันที่สองก็รถบอส
มาส่งทราย
ล่าสุดนะพี่จิโกเจแปนก็จะย่างปลานะท่านผู้ชมกี่ตัวเนี่ย
อ่ะยายสมอนมารถพี่นาทีนะโยม
โอ้โห
เพราะรถส่งทรายนะ
มวยบาลไปปูนซึ่ง
พอไหมครับฐาน
ยายไม่เอาคันนี้ยาย
เห็นไหมครับอ๋อเป็นรถส่งทรายจริงๆด้วยนะ
ตอนนี้ไฟลุกแล้วครับ
รถส่งส่งทรายคุณไม่ได้ส่งรถ
ขึ้นไหมน่ะ
ครับผม
ล่าสุดนะฮะ
นี่
ก็มีการจะปิ้งปลาเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าพึ่ง โอ้โหไม่ได้กินปลานะถ้าถ้าเอาลงนี่นี่ใน เอฟ ซี ท่านล่าสุดมีน้ำนิดหน่อยนะคือ
น้ำไม่พอก็นี่แหละ
ข้างบนเนี่ยคือเราเอาไว้แบบเป็นน้ำสำรอง
นี่คือน้ำสำรอง
ครับผมถ้าเกิดแบบฉุกเฉินจริงๆก็อาจโอ้ควันเข้าปาก หายใจแทบไม่ออก
เป็นคนดังนะคะ
ผมก็ทนมาตั้งนาน มันจะตามผมตลอดเลยใช่ไหมควันเนี่ย เดี๋ยวผมเงียวใส่ได้หน่อยนะเขาบอกวิธีการแก้เคล็ดไม่ให้ควันตามก็คือต้องฉี่ใส่เลย
ไม่มันก็ไม่ได้กินปลาเผาสิฉี่ใส่
ใส่หนาๆเผาเหรอใส่เกลือหนาๆจะได้ไม่ต้องติด
การเผาปลาต้องใส่เกลือ
นี่ของอร่อยอยู่นี่
ที่สำคัญ
ตอนนู้นทำเสร็จแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่ไงของที่จะกินกับปลานี่
โอ้โห นี่มันคือน้ำยาขนมจีน
ไม่ใช่น้ำจิ้มปลาเผา
เอาเหรอ โอ้ฝีมือโตบ่เฮ้ย
แต่ตัว
บ่น่าเชื่อสิเฮ็ดน้ำจิ้มปลาก็เป็น
ตัวเล็กแต่
ไม่ยังเรามาทายหน่อยแท้ก็มาทายหลายๆนะ
ไทยไปนะ
อ๋อปลาส่งจากไทย
ไปหน้าปก
มันยังเป็นเป็นอยู่ไหม
เอาไปทำหน้าปก
แช่แข็งครับ
อ๋อแช่แข็งไป
ใส่อย่างนี้เลยฮะ
อันนี้คือใส่อย่างนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ไหมให้หนาหนา
ใช่ไหมฮะเจนหนาหนา
ผม
โอ้โห
ผมว่านะมันไม่ค่อยหนาเท่าไหร่
ผมเห็นที่ร้านที่เขาทำมันหนานะ
เออผมว่ามันไม่ค่อยหนาเท่าไหร่ผมเอาใส่ทั้งกระสอบเลยดีกว่า
เดี๋ยวมันก็
เออกินไม่ได้เค็ม
นี่มันนี่มันเกลือหรือหิมะนะผมนะ
เรากินข้างใน
มันไม่ค่อยติดตัวปลาครับ เอากาวมาเลยฮะ เอากาวแปะไว้เลย
เอาดักแมงวันก็ได้
อืม
เหนียวดี
คืออันนี้คือสูตรไหนฮะเนี่ย
สูตรปลาเผาเขาที่ร้านเขาใส่เยอะกว่านี้นะผมว่าเห็น
จริงๆผมว่าถ้าเป็นผมผมเทใส่กระสอบหนึ่งเลยนะ
เข้าไปชุบในถุงเลย
ใช่ก็คือ
ปิ้น
ปิ้นเลยเนาะ
ปลาเผาหมักหิมะญี่ปุ่นนะครับ
นี่คือปลาเผานะพี่น้องนะ เป็นสูตรลับนะจากญี่ปุ่น
ตอนนี้ยังเป็นปลานิลอยู่ ถ้าขึ้นเตาเมื่อไหร่จะกลายเป็นปลานิลเผา
อืม
เป็นเสร็จเมื่อไหร่แป๊บเดียว
บอกตรงๆเลยว่าสูตรนี้ต้องเกลือเยอะเท่านั้น ถ้าเกลือน้อยอย่าทำเด็ดขาด
มันจะเปื้อนมันไม่
แต่ที่นี่เราโชคดีเนาะ เราอยู่ในพื้นที่ที่อ่ามีเกลือ
แต่ขาดน้
นะแถวนี้รู้สึกว่าจะเป็นนาเกลือ นี่เนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย ตรงเนี้ยนาเกลือ
เกลือแต่ขาดน้ำพี่โจบอก
ำขาดน้
ไฟไฟยังไม่มา
ำก็ยัง
นี่นะ
เมื่อกี้พี่จิโกบอกว่าที่ญี่ปุ่นก็มีนะพี่นายปลาเผาแบบนี้
ปลาเผาที่ญี่ปุ่นก็มีแบบนี้บ่
ไม่มีครับ แต่มีปลานิลอยู่
อืม
มีปลาเผาแต่ปลานิลมี
เขาเขาไม่ทำขายแบบนี้
เขาไม่มีถ่าน
มีครับแต่เขาไม่ไม่ได้ทำ
ทำไมไม่ลองเปิดขายดูร้านแรกของญี่ปุ่นครับ
ทำไมไม่เปิดอันร้านร้านอาหารไทย
เผาอะไรไม่รู้
มันเปิดร้านมันเสียตังค์นักเด้อเสียเงินเยอะ
มันไม่ใช่ง่ายๆเด้ออยู่ญี่ปุ่นนะ
เพราะว่าผมเห็นที่เนี่ยมันจะมีร้านอาหารญี่ปุ่น
โอ้โห
ใช่ผมก็แปลกใจมากทำไมเราไม่เป็นคนไทยแล้วไปเปิดร้านอาหารไทยร้านลาบอยู่ญี่ปุ่นเงี้ย
ไปไหมล่ะ
เพราะมันน่าจะดีนะ
เยอะครับ
ต้องเงินถึงหรือเปล่าแอนไน
ฮะ
ที่เงิน
เงินถึงใช่ไหม
ใช่
ถ้าเงินไม่ถึงก็ไม่ได้เนาะ
มากเลยอ่ะ
อื้อหือ
เกลือเนี่ย
โอ้โหดูแล้ว เกลือล้วน
รอไฟรอไฟ
นาเกลืออยู่ใกล้ด้วยอ่ะ
ๆอื้อหือสมแล้วที่เราอยู่ใกล้นาเกลือ
ยังล่ะ
นะ ถ้าผมทำผมจะใส่กระสอบหนึ่งเลยเนี่ย ใช่ มันน้อยไป เราต้องให้มันสมกับที่อยู่ใกล้นาเกลือ
พอแล้วเหรอท่าน
ล่าสุดนะฮะปลาก็พร้อมที่จะเผาแล้วเนาะนะฮะ
เพราะว่ามันไฟแดงๆแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็นั่น
เอฟ ซี ก็
ใส่ไหมครับใส่เนาะ
ใส่อีกสักหน่อย
ก็ว่า
กว่ามันจะเป็นเนื้อแดง
นี่ถ่านหายากเนี่ยเอามาเป็นกระสอบเลย
ถ้าแบบ
นี่ยกมาตรงนี้เลย
หาไม่ได้
หายากมาก
ก็ยกมานี่เลย
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกันนะ
ถ่านหายากใน เอฟ ซี แสดงว่าพี่จิโกก็เป็นคนเอาถ่านอยู่พอสมควร ถึงถึงได้หายากก็ยังได้อยู่
ไปซื้อเอาบ้านม่วงนู่นน่ะ
โอ้โห หาถ่านยาก
ในนี่คารมดีมากเลยอ่ะ
ไม่อยากจะเชื่อแล้วเป็นคนเอาถ่านในขนาดนี้
คนเอาถ่าน
อือหือถ้าจะให้ดีแบบต้องต้องลงไปปิ้งในน้ำในน้ำนะผมว่า ลงไปยืนในน้ำผมก็เอาถ่านอยู่ในบ้านอะเต็มเลย
พอยังฮะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมันจะ
ยกไปไม่ลวันโอ้โหลากอะไรได้หลังไม่
อืม
ใช่เพราะมันจะปวดหลังมันไม่ดีอยู่
นะโอเคนะ อันนี้ก็มาคลอเคลียร์มาจกดากจกหยังอยู่นี่ <laughs> ผมเริ่มจะเสียวๆแล้วเนี่ยหลังๆนี่ <laughs> เอาละคลิปนี้ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมนะรอดูตอนจบนะ จะเป็นยังไง
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
ปลาเผาจะกลายเป็นเอ่อปลาอะไรนะครับ มันจะดูเหมือนที่ร้านเขาไหมนะมาลุ้นนะทุกท่าน
โอ้เป็นแล้วพี่